ไลเกอร์ versus เสือโคร่งไซบีเรีย ใครจะแข็งแกร่งกว่าและเป็นผู้ชนะในการต่อสู้ครั้งนี้ ลูกที่เกิดจากการผสมเทียมข้ามสายพันธุ์ระหว่างเสือตัวผู้กับสิงโตตัวเมียนั้น เราจะเรียกว่าไทกอน ส่วนไลเกอร์นั้นจะเป็นลูกของสิงโตตัวผู้กับเสือตัวเมีย ไทกอนและไลเกอร์ที่มีอยู่บนโลกส่วนใหญ่ เกิดขึ้นเพราะการแทรกแซงของมนุษย์ทั้งสิ้น เพราะปกติแล้วเสือและสิงโตมีพฤติกรรมคนละแบบ แถมยังอาศัยอยู่คนละถิ่นอีกต่างหาก โดยทั่วไปแล้วไทกอนจะมีขนาดตัวที่เล็กกว่า ส่วนเจ้าไลเกอร์นั้นจะมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าเสือและสิงโตมาก เพราะปกติสิงโตตัวเมียนั้นจะมียีนยับยั้งการเจริญเติบโต แต่เสือโคร่งตัวเมียนั้นไม่มี ไลเกอร์จึงมีร่างกายที่ใหญ่กว่าสัตว์สายพันธุ์อื่นในตระกูลแมว ด้วยเหตุนี้นะคะ ไทกอนจึงมีขนาดเล็ก เพราะได้รับยีนยับยั้งการเจริญเติบโตจากแม่สิงโต ส่วนไลเกอร์นั้นก็จะตัวใหญ่ เพราะได้รับยีนส่งเสริมการเจริญเติบโตจากพ่อที่เป็นเสือ เมื่อเอ่ยคำว่าเสือขึ้นมาเพียงคำเดียว ทุกคนคงจะนึกถึงเสือโคร่งเป็นอันดับแรก เพราะเสือโคร่งนะคะเป็นเสือที่ผู้คนรู้จักกันมากที่สุด มันมีลายพาดกลอนไม่เหมือนเสือชนิดอื่น รูปร่างสง่างาม จึงเป็นตัวแทนของเสือทั้งมวล เสือโคร่งไซบีเรียนะคะ เป็นสายพันธุ์ย่อยของเสือโคร่ง และเป็นเสือโคร่งสายพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ที่ยังคงหลงเหลือเผ่าพันธุ์มาจนถึงปัจจุบัน และนับว่าเป็นชนิดพันธุ์ของเสือโคร่งที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ เนื่องจากจำนวนประชากรในธรรมชาตินั้นลดลงจากเดิมเป็นอย่างมาก พวกมันมีลักษณะอย่างไร เชื่อกันว่าไลเกอร์นั้นเป็นแมวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก เพศผู้นะคะจะมีความยาวรวม สามถึงสามจุดหก เมตร และมันสามารถหนักได้มากถึง สี่ร้อย กิโลกรัม ไลเกอร์เป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่มหึมา มันมีกล้ามที่ใหญ่และมีหัวที่กว้าง พวกมันนะคะมักจะมีขนตั้งแต่สีน้ำตาลอ่อนไปจนถึงสีน้ำตาลเข้ม ซึ่งปกคลุมไปด้วยลายทางจางๆ ที่สืบทอดมาจากแม่ของมัน โดยทั่วไปแล้วนะคะ ไลเกอร์จะมีลักษณะโดยรวมเหมือนสิงโตมากกว่า รวมไปถึงแผงคอที่ปรากฏในเพศผู้ด้วย แม้ว่าแผงคอของไลเกอร์นั้นจะไม่ใหญ่หรือน่าเกรงขามเท่ากับแผงคอของสิงโตที่โตเต็มวัย แต่มันก็สามารถยาวได้ค่อนข้างมากสำหรับบางตัว แต่ถึงอย่างนั้นนะคะก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ไลเกอร์บางตัวนั้นจะไม่มีแผงคอเลย และนอกจากลายทางที่สังเกตเห็นได้ชัดที่สุดบริเวณส่วนหลัง ไลเกอร์บางตัวยังอาจสืบทอดจุดที่พบบริเวณหลังหูของเสือ พร้อมกับขนกระจุกรอบข้างของมันมาด้วย แน่นอนว่าสัตว์ข้ามสายพันธุ์นั้นเกิดมาพร้อมกับปัญหารอบตัว อย่างแรกเลยคือเรื่องของน้ำหนักตัว แม่เสือนั้นคลอดไลเกอร์ด้วยความยากลำบาก เนื่องจากมันมีขนาดตัวที่ใหญ่มาก จึงต้องพึ่งพาการผ่าตัดเป็นส่วนใหญ่ ปัญหาต่อมาของไลเกอร์นะคะ ก็คือต้องพบเจอการเป็นโรคเกี่ยวกับระบบประสาท โรคอ้วน และยังมีอายุขัยที่สั้นกว่าน้องหมาอีกด้วย โดยเฉลี่ยนะคะ ไลเกอร์จะมีอายุไม่เกิน เจ็ด ปี และมีเพียงบางตัวเท่านั้นที่จะอายุยืนถึง ยี่สิบ ปี ในขณะที่เสือและสิงโตปกติจะมีอายุขัยเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ปีเท่านั้น เสือโคร่งไซบีเรียนะคะสามารถเติบโตได้เต็มที่ถึง สามจุดห้า เมตร และหนักได้เกือบ สามร้อยยี่สิบ กิโลกรัม มันเป็นเสือโคร่งชนิดที่มีขนาดลำตัวใหญ่กว่าเสือโคร่งชนิดอื่น มีใบหน้าแผ่กว้าง กรามใหญ่และมีลวดลายน้อย พื้นลำตัวนะคะจะเป็นสีเหลืองออกขาวมากกว่าเสือโคร่งชนิดอื่น สันนิษฐานว่าคงเป็นเพราะการปรับตัวให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมที่มีหิมะและความหนาวเย็นอยู่รอบตัว และแน่นอนเสือเหล่านี้มีฟันและกรามที่แข็งแรงมาก รวมไปถึงกรงเล็บที่ใช้ในการฉีกเหยื่อออกเป็นชิ้นๆ ในไซบีเรียและรัสเซียตะวันออก เสือโคร่งนะคะเป็นที่รู้จักกันในฐานะผู้พิทักษ์ป่า ชนพื้นเมืองในพื้นที่มองว่าเสือเป็นวิญญาณที่ปกป้องป่าและรักษาสมดุลของธรรมชาติ ส่วนในประเทศจีนนั้น เสือถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องความดี และการทำลายล้างความชั่วร้าย พวกมันนะคะยังถูกมองว่าเป็นพลังที่มีความสมดุลตรงข้ามกับมังกร ในขณะที่มังกรเป็นตัวแทนของหยาง เสือก็จะเป็นตัวแทนของหยินนั่นเอง พวกมันอาศัยอยู่ที่ไหน แม้ว่าจะมีลูกผสมที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่ไลเกอร์นั้นมีอยู่ในกรงเท่านั้น อย่างเช่นในสวนสาธารณะ สวนสัตว์ หรือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ เพราะในป่านะคะแมวสายพันธุ์เหล่านี้ไม่ได้อาศัยอยู่ร่วมกัน แม้ว่าในอดีตจะมีการเชื่อกันว่าสิงโตและเสือโคร่งนั้นอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมเดียวกัน และมีไลเกอร์อยู่ในป่า แต่ก็ไม่มีใครทราบแน่ชัดว่าความจริงแล้วเป็นอย่างไร สิงโตและเสือไม่มีโอกาสที่จะผสมพันธุ์กันนอกกรงขัง ไลเกอร์ทั้งหมดจึงเกิดจากการแทรกแซงของมนุษย์ ในอดีตเสือโคร่งไซบีเรียนะคะเคยอาศัยอยู่ในพื้นที่กว้างขวางของทวีปเอเชีย แต่ในปัจจุบันเสือโคร่งไซบีเรียนั้นพบอาศัยอยู่ในป่าไทกาของไซบีเรีย คาดว่าเหลืออยู่ในธรรมชาติราว สองร้อย ตัว ส่วนในจีนนะคะคาดว่ามีประมาณ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ตัว โดยพบล่าสุดก็เมื่อปลายเดือนกันยายนคศสองพันสิบสี่ ในป่าของเขตศูนย์อนุรักษ์ธรรมชาติแห่งชาติ พวกมันกินอะไรเป็นอาหาร เช่นเดียวกับแมวที่เหลือในโลก ไลเกอร์เป็นสัตว์กินเนื้อ แม้ว่าอาหารของไลเกอร์จะสามารถสันนิษฐานได้เท่านั้น แต่ก็คิดว่าคล้ายกับการที่เสือล่าสัตว์กินพืชเป็นส่วนใหญ่ อย่างเช่นกวาง หมูป่า และอาจเป็นช้างเอเชียที่มีขนาดเล็กหรืออ่อนแอ ในกรงขังนะคะ พวกมันกินเนื้อสัตว์โดยเฉลี่ย เก้า กิโลกรัมต่อวัน แต่เชื่อกันว่าไลเกอร์นั้นจะกินอาหารหนักราว ห้าสิบ กิโลกรัมได้อย่างง่ายดาย พวกมันนะคะมีกรามที่ใหญ่โตและแข็งแรง มีฟันแหลมคมซึ่งเหมาะกับการฉีกเนื้อเป็นอย่างมาก และเช่นเดียวกับเสือโคร่งตัวอื่น เสือโคร่งไซบีเรียเป็นสัตว์กินเนื้อ และพวกมันกินแต่เนื้อเท่านั้น พวกมันเป็นนักล่าที่มีทักษะและเดินทางไกลเพื่อค้นหาเหยื่อ วิธีการล่าของพวกมันนั้นจะใช้วิธีการซุ่มโจมตีเป็นหลัก พวกมันจะเข้าใกล้เหยื่อให้มากที่สุด และกระโดดขึ้นจับและฆ่าเหยื่อเหล่านั้น แมวเหล่านี้นะคะกินอาหารได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นหมูป่า กวาง กระต่าย ปลาแซลมอน และสัตว์ตัวใหญ่ตัวอื่น พวกมันมีพฤติกรรมอย่างไร แม้ไลเกอร์จะมีขนาดใหญ่มหึมา และพ่อแม่ของพวกมันนั้นก็เป็นนักล่าที่ดุร้ายที่สุดสองตัวในโลก แต่ก็เป็นที่รู้กันดีว่าไลเกอร์นั้นมีลักษณะที่ค่อนข้างอ่อนโยนและเชื่องมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ดูแล ในป่าเป็นเรื่องปกติที่เสือจะลงน้ำเพื่อจับเหยื่อ หรือเพื่อให้เย็นลงจากความร้อน ดังนั้นเสือโคร่งนะคะจึงเป็นนักว่ายน้ำที่ดีตามธรรมชาติ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าไลเกอร์นั้นจะมีลักษณะดังกล่าวด้วย เสือโคร่งไซบีเรียนะคะเป็นสัตว์โดดเดี่ยวและไม่ยอมอยู่ร่วมกัน พวกมันมีอาณาเขตเป็นของตัวเอง และอาณาเขตของพวกมันนั้นก็อาจจะยาวหลายร้อยตารางไมล์ เสือโคร่งทำเครื่องหมายอาณาเขตของตนเองโดยใช้เครื่องหมายกลิ่น และบ่อยครั้งด้วยปัสสาวะ กิจกรรมส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในเวลากลางคืน ในช่วงกลางคืนนั้นพวกมันจะลาดตระเวนพื้นที่ และค้นหาเหยื่อเพื่อหาอาหาร ต่อไปเราจะไปค้นหากันว่าระหว่างไลเกอร์กับเสือโคร่งไซบีเรีย ใครจะแข็งแกร่งกว่าและเป็นฝ่ายชนะในการต่อสู้ครั้งนี้ สัตว์ทั้งสองตัวนะคะเป็นสัตว์ที่อยู่ในตระกูลเดียวกัน แน่นอนลักษณะต่างๆแทบจะเหมือนกันเลยด้วยซ้ำ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหรืออาวุธที่ใช้ในการต่อสู้ ดังนั้นสิ่งที่เราจะวัดได้ก็น่าจะเป็นขนาดตัว รวมไปถึงทักษะต่างๆด้วย ในกรณีที่เรานำไลเกอร์และเสือโคร่งไซบีเรียที่โตเต็มวัยมาสู้กันนั้น ฝั่งของไลเกอร์ก็น่าจะมีโอกาสชนะมากกว่า เนื่องจากมันมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่า ทำให้พลังการทำลายนั้นมากตามไปด้วย และถึงแม้มันจะไม่ค่อยก้าวร้าวมากนัก แต่มันก็น่าจะสามารถต่อสู้ได้ตามสัญชาตญาณ ในกรณีนี้เสือโคร่งก็น่าจะเอาชนะได้เช่นกัน เพราะมันมีทักษะการล่าเหยื่อที่ดีกว่า และในอีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็คือไลเกอร์และเสือโคร่งไซบีเรียนั้นมีขนาดเท่ากัน แอดคิดว่าฝั่งของเสือโคร่งไซบีเรียนั้นน่าจะมีโอกาสชนะมากกว่า เพราะมันมีทักษะการล่า ความดุร้าย รวมไปถึงทักษะการเข้าโจมตีต่างๆ ซึ่งก็น่าจะดีกว่าฝั่งของไลเกอร์ที่อยู่เพียงแค่ในกรงขัง และนี่คือทั้งหมดสำหรับวันนี้ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ